สวัสดีค่ะ
ครับ อันนี้สัปดาห์ที่ไหนครับตอนนี้ 11เวรวันจันทร์มากล่าวด้วยนะ สัปดาห์ที่แล้วเราเรียนเรื่องอะไรครับ
เชื่อมครับ
การเชื่อม การลงต่อลงปลายอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งวันนี้ครูจะสอนเพิ่มเติมเกี่ยวกับเทคนิคการเชื่อม ว่าเชื่อมแบบไหนรอยเชื่อมถึงจะดูสวยงาม เหมือนบางคนเชื่อมแล้วตะกั่วเยอะเกินมีไหมทำมาแล้ว มีก็บางคนเชื่อมแล้วสองขั้วมาติดกันมีไหม นั่นแหละวันนี้เราจะมาเรียนเทคนิคการเชื่อมกัน ก่อนอื่นการบัดกรีหมายถึงอะไร
การบัดกรีก็คือการ
ก็คือการเชื่อมที่เธอบอกไปเมื่อกี้ เอามาดู